จอห์นชายชราวัยเจ็ดสิบปีถอนหายใจยาวขณะมองออกไปนอกหน้าต่างห้องพักในร่มไม้ เนอร์ซิ่งโฮมชานเมืองนิวยอร์กที่นี่เป็นบ้านของเขามาห้าปีแล้ว ห้าปีที่ยาวนานและเงียบเหงาแม้ว่าเขาจะอยู่กับแมรี่ภรรยาที่รักมาตลอด สี่สิบห้า ปีแต่ช่วงหลังๆมานี้เขารู้สึกเหมือนมีกำแพงบางๆกั้นกลางระหว่างพวกเขากำแพงที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆทีละน้อยจากความเคยชินจากกิจวัตรประจำวันที่ซ้ำซาก และจากความเงียบที่แผ่ซ่านเข้ามาแทนที่บทสนทนาที่เคยคึกคัก จอห์นเป็นอดีตอาจารย์สอนวรรณคดีเขารักในถ้อยคำรักในบทกวีรักในเสียงดนตรีแต่แมรี่กลับเป็นคนเรียบง่ายเธอชอบดูแลบ้านทำสวนและใช้เวลาอยู่กับเพื่อนบ้านในชุมชนแม้ทั้งสองจะยังรักกันแต่ความต่างของทั้งคู่ก็เริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีมานี้จอห์นรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงแห่งความเงียบเหงาอ้างว้าง โดดเดี่ยว แม้จะมีแมรี่อยู่เคียงข้างแต่เขากลับรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ทุกๆเช้าจอห์นจะตื่นขึ้นมาพบกับแมรี่ที่กำลังง่วนอยู่กับการเตรียมอาหารเช้ากลิ่นขนมปังปิ้งและกาแฟหอมกรุ่นลอยมาแต่จมูกเขาจะทักทายเธอด้วยรอยยิ้มบางๆอรุณสวัสดิ์แมรี่ อรุณสวัสดิ์จอห์นเธอจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆไม่มีอะไรพิเศษบทสนทนาสั้นๆจบลงเพียงแค่นั้นแต่ละคนต่างมีโลกของตัวเอง โลกที่ดูเหมือนจะห่างไกลกันออกไปทุกทีจอห์นใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือในห้องสมุดของร่มไม้เนอร์ซิ่งโฮม ที่นั่นเงียบสงบร่มรื่นและเต็มไปด้วยยอหนังสือมากมายกลิ่นกระดาษเก่าๆผสมกับบกลิ่นไม้ จางๆทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเขาชอบมานั่งอ่านหนังสือที่นี่เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้เขาลืมความเงียบเหงาในห้องพักไปได้บ้างบางครั้งเขาก็เขียนบทกวีเขียนเรื่องสั้นๆระบายความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา แมรี่ไม่เคยเข้าใจความหลงใหลในตัวอักษรของเขาเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันไร้สาระทำไมคุณไม่ลองออกไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างล่ะจอห์นเธอเคยพูดมันดีต่อสุขภาพมากกว่าหมกตัวอยู่กับหนังสือเก่าๆพวกนั้นนะแต่จอห์นรู้ดีว่าแมรี่ไม่มีวันเข้าใจสำหรับเธอการได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านแลกเปลี่ยนสูตรอาหารหรือนินทาเรื่องซุบซิบในชุมชน เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการได้ดำดิ่งอยู่ในโลกแห่งจินตนาการของหนังสือวันหนึ่ง ขณะที่จอห์นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องรับแขกส่วนกลางสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นนอหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่มุมห้อง เธอเป็นผู้หญิงที่ดูสง่างามแม้จะอยู่ในวัยกลางคนแล้วก็ตามผมสีบลอนด์ยาวสลวยถูกเกล้าขึ้นอย่างเรียบร้อยเผยให้เห็นลำคอระหงดวงตาสีฟ้าสดใสเป็นประกายริมฝีปากบางเฉียบแย้มยิ้มเล็กน้อย นิ้วเรียวยาวพลิ้วไปตามคีย์บอร์ดบรรเลงบทเพลงคลาสสิกที่ไพเราะจับใจจอห์นรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกดเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวจมดิ่งอยู่ในห้วงแห่งเสียงดนตรีอันแสนหวานนั้นเสียงเปียโนที่บรรเลงโดยผู้หญิงคนนั้นราวกับเสียงสวรรค์ ช่างไพเราะเสนาะหูราวกับเธอกำลังบรรยายความรู้สึกผ่านเสียงดนตรีมันช่างเป็นท่วงทำนองที่งดงามน่าหลงใหลและทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดหลังจากนั้น จอห์นก็เริ่มมานั่งฟังเธอเล่นเปียโนทุกวันเขาไม่กล้าเข้าไปทักทายได้แต่นั่งมองอยู่ห่างๆชื่นชมความงาม และความสามารถของเธอเขาอยากรู้จักเธออยากพูดคุยกับเธอแต่ก็ไม่กล้าพอจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังนั่งฟังเธอเล่นเปียโนอยู่ตามลำพังเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาผู้หญิงคนนั้นก็หันมายิ้มให้เขารอยยิ้มของเธอดูอบอุ่นจริงใจและเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์สวัสดีค่ะเธอเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงหวานใส ฉันเห็นคุณนั่งฟังฉันเล่นเปียโนทุกวันเลยคุณชอบเพลงคลาสสิกเหรอคะจอห์นสะดุ้งเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าเธอจะสังเกตเห็นเขาครับผมชอบมากเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักผมชื่ออาจอห์นยินดีที่ได้รู้จักครับฉันชื่อโซเฟียยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะเธอยิ้มรอยยิ้มของเธอดูสดใสและมีชีวิตชีวาคุณเล่นเปียโนเพราะมากเลยครับจอห์นเอ่ยชมจากใจจริงขอบคุณค่ะโซเฟียตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ฉันเล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็กๆมันเป็นสิ่งที่ฉันรักมากที่สุด ผมก็ชอบอ่านหนังสือและเขียนบทกวีมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันครับจอห์นพูดเสริม เราน่าจะมีความชอบที่คล้ายกันนะครับนั่นสินะคะโซเฟียยิ้มคุณจอห์นชอบอ่านหนังสืออะไรเหรอครับผมชอบอ่านวรรณกรรมคลาสสิกครับ โดยเฉพาะงานเขียนของเชคสเปียร์วิลเลียมเวิร์ดสเวิร์ธแล้วก็เอมิลี่ดิคคินสันจอห์นตอบ พลางนึกถึงหนังสือเล่มโปรดที่เขาอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันก็ชอบงานเขียนของเชคสเปียร์เหมือนกันค่ะโซเฟียเอ่ยโดยเฉพาะบทละครเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องราวความรักที่งดงามและน่าเศร้าในเวลาเดียวกันผมเห็นด้วยครับจอห์นพยักหน้าโรมิโอแอนด์จูเลียตเป็นเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่และเป็นอมตะการสนทนาของทั้งสองดำเนินต่อไปอย่างออกรส พวกเขามีความชอบที่คล้ายกันหลายอย่างทั้งคู่ต่างก็หลงใหลในศิลปะดนตรีและวรรณกรรมโซเฟียบอกว่าเธอเป็นนักเปียโนที่หย่าร้างกับสามี เธออาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพังการได้พูดคุยกับจอห์นทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขเธอรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กสาวอีกครั้งความรู้สึกที่เธอลืมเลือนไปนานแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจอห์นและโซเฟียก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันพวกเขามักจะนัดเจอกันที่ห้องรับแขกส่วนกลาง ห้องสมุดหรือไม่ก็สวนหย่อม เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบางครั้งโซเฟียก็จะเล่นเปียโนให้จอห์นฟังส่วนจอห์นก็จะอ่านบทกวีที่เขาแต่งให้เธอฟังทั้งสองต่างก็เติมเต็มความสุขให้แก่กันและกันจอห์นรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งความรักความหลงใหลและความตื่นเต้นที่เขาไม่เคยรู้สึกมานานหลายปีได้หวนกลับคืนมาอีกครั้งโซเฟียทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ยังมีความสวยงาม แต่ความสุขมักอยู่กับเราไม่นานจอห์นรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของเขากับโซเฟียเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขามีแมรี่อยู่แล้วภรรยาที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด สี่สิบห้า ปีแมรี่อาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกไม่ใช่คนช่างฝันแต่เธอเป็นคนดีเป็นคนที่รักเขาอย่างสุดหัวใจเป็นคนที่คอยดูแลเขามาตลอดทั้งชีวิตและเขาก็กำลังทรยศต่อความรักและความไว้ใจของเธอจอห์นรู้สึกผิดรู้สึกละอายใจ แต่เขาก็ไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้เขาตกหลุมรักโซเฟียเข้าแล้วจริงๆความรักของเขาที่มีต่อโซเฟียเป็นเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำเป็นเหมือนไฟที่แผดเผาเป็นเหมือนแม่น้ำที่เชี่ยวกรากยากที่จะต้านทานยิ่งงอนานวันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เพื่อนแต่กลายเป็นคนรักกันจอห์นรู้ดีว่ามันผิดแต่เขาก็ไม่สามารถหยุดตัวเองได้ทุกครั้งที่อยู่กับโซเฟียเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแมรี่ลืมความผิดชอบชั่วดีลืมแม้กระทั่งตัวเองเขาปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งอยู่ในห้วงแห่งความรัก ความหลงใหลและความปรารถนาที่อัดแน่นอยู่ในใจมานานหลายปีในอ้อมกอดของโซเฟียเขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทั้งปวงเขารู้สึกอิสระรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง และรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแต่ความสุขนั้นก็แฝงไปด้วยความขมขื่นความรักของเขากับโซเฟียเป็นเหมือนยาพิษที่หวานล้ำยิ่งดื่มก็ยิ่งติดยิ่งถลำลึกก็ยิ่งถอนตัวยากจอห์นรู้ดีว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องเลือกเลือกที่จะอยู่กับแมรี่ หรือเลือกที่จะไปกับโซเฟียแต่เขาจะเลือกใครได้ในเมื่อหัวใจของเขาแบ่งออกเป็นสองเสียงไปแล้วเสียงหนึ่งมอบให้กับแมรี่ภรรยาผู้เป็นที่รักและเพื่อนคู่ชีวิต ส่วนอีกเสียงหนึ่งมอบให้กับโซเฟียผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งทุกๆคืนจอห์นจะนอนไม่หลับ เขานอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงภาพของแมรี่และโซเฟียฉายซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหัวความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความรักความใคร่ความผูกพัน ทุกอย่างผสมปนเปกันจนเขาแทบบ้าเขาอยากจะหยุดทุกอย่างอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแต่เขาก็ทำไม่ได้เขาตกหลุมรักโซเฟียไปแล้ว และการลืมเธอก็เป็นเรื่องที่ยากเย็นพอๆกับการปีนขึ้นไปบนดวงจันทร์วันหนึ่งขณะที่จอห์นกับโซเฟียกำลังนั่งอ่านหนังสือด้วยกันอยู่ในห้องสมุดจู่ๆโซเฟียก็พูดขึ้นมาว่าจอห์นคุณเคยคิดถึงอนาคตของเราบ้างไหม คำถามนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของจอห์นเขาอึ้งไปชั่วขณะไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรฉันฉันไม่รู้เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาฉันรู้ว่ามันผิด ฉันรู้ว่าเราไม่ควรเจอกันอีก แต่ฉันก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ฉันรักคุณโซเฟียฉันรักคุณจริงๆฉันก็รักคุณจอห์นโซเฟียตอบกลับด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยแต่ฉันรู้ว่าความรักของเรามันเป็นไปไม่ได้ คุณมีภรรยาแล้วและฉันก็ไม่อยากทำร้ายใครผมรู้จอห์นพูดผมรู้ว่าเราควรหยุดแต่ผมทำไม่ได้ผมไม่อยากเสียคุณไป เราต้องหยุดค่ะจอห์นโซเฟียพูดทั้งน้ำตาเราไม่สามารถทำลายครอบครัวขององค์คุณได้ฉันไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทำลายครอบครัวของคนอื่นโซเฟียพูดถูกจอห์นรู้ดีเขาไม่สามารถเห็นแก่ตัวได้อีกต่อไป เขาต้องคิดถึงแมรี่ คิดถึงความรักและความเสียสละที่เธอมีให้เขามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาจะทำลายทุกอย่างเพียงเพื่อความสุขชั่วครู่ชั่วยามของตัวเองไม่ได้คุณพูดถูกจอห์นพูดเราต้องหยุด การบอกลาเป็นสิ่งที่ยากที่สุดจอห์นและโซเฟียต่างก็ร้องไห้พวกเขากอดกันเป็นครั้งสุดท้ายจูบกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อน ที่จะจากกันไปตลอดกาลจอห์นกลับมาใช้ชีวิตกับแมรี่แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไป หัวใจของเขาแตกสลายเป็นเสี่ยงๆความรักที่เขามีต่อโซเฟียยังคงฝังแน่นอยู่ในใจและเขารู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมเธอแต่เขาก็ต้องอยู่กับความจริงอยู่กับปัจจุบันอยู่กับแมรี่ผู้หญิงที่เขารักและผูกพันมาตลอดครึ่งชีวิตวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนหย่อมแมรี่ก็เดินเข้ามาหาเขาเธอนั่งลงข้างๆเขาและพูดว่าจอห์นฉันรู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปฉันรู้ว่าคุณไม่ได้รักฉันเหมือนเดิม คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงมากลางใจของจอห์นเขาไม่คิดว่าแมรี่จะรู้แต่เขาก็ไม่สามารถโกหกเธอได้อีกต่อไป ผมขอโทษแมรี่ เขาพูดทั้งน้ำตา ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมรักคุณนะแต่ผมก็รักโซเฟียด้วย แมรี่เงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่า ฉันรู้จอห์นฉันรู้ คุณรู้ จอห์นถามด้วยความประหลาดใจ คุณรู้ได้ยังไง ฉันเป็นภรรยาคุณนะจอห์น แมรี่ตอบ ฉันรู้จักคุณดีกว่าใคร ฉันเห็นสายตาที่คุณมองโซเฟียฉันเห็นความสุขของคุณเวลาที่คุณอยู่กับเธอฉันรู้ว่าคุณรักเธอ ผมขอโทษ จอห์นพูดซ้ำ ผมไม่เคยคิดจะนอกใจคุณ ผมไม่เคยคิดจะทำร้ายคุณ ฉันรู้จอห์น แมรี่พูด ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ ฉันรู้ว่าคุณยังรักฉันอยู่ฉันแค่เสียใจที่เราไม่สามารถเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ผมเสียใจจริงๆแมรี่ จอห์นพูด ผมไม่รู้จะทำยังไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจอห์น แมรี่ตอบ แต่เราต้องผ่านมันไปด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมา สี่สิบห้า ปีแล้วนะ เราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งมากมาย เราจะยอมแพ้แค่นี้เหรอ คำพูดของแมรี่ทำให้จอห์นรู้สึกตื้นตันใจ เขาซาบซึ้งในความรักและความเข้าใจของเธอ เขาโชคดีเหลือเกินที่มีเธออยู่เคียงข้าง ขอบคุณนะแมรี่ จอห์นพูด ขอบคุณที่เข้าใจขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมไป ฉันไม่มีวันทิ้งคุณหรอกจอห์น แมรี่ตอบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ หลังจากวันนั้นจอห์นก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อชดเชยความผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไปเขาพยายามเอาใจใส่แมรี่มากขึ้น พูดคุยกับเธอมากขึ้น และใช้เวลากับเธอมากขึ้น เขารู้ว่ามันอาจจะไม่ง่าย แต่เขาก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด เพื่อรักษาความรักและความผูกพันระหว่างเขากับแมรี่เอาไว้จอห์นตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมด ให้แมรี่ฟังเขาเล่าถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวความเหงา และความต้องการใครสักคนที่เข้าใจแมรี่รับฟังอย่างเงียบๆไม่ขัดจังหวะน้ำตาไหลอาบแก้มเธอเข้าใจความรู้สึกของจอห์นแม้จะเจ็บปวดแต่เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอมันเป็นเพียงความผิดพลาดความอ่อนแอของมนุษย์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนหลังจากที่จอห์นเล่าจบแมรี่ก็กุมมือเขาไว้แน่นฉันให้อภัยคุณจอห์นเธอกล่าวฉันรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ ฉันรู้ว่าคุณยังรักฉันอยู่จอห์นน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจขอบคุณนะแมรี่ขอบคุณที่ให้อภัยผมเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ จอห์นแมรี่พูดเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันจอห์นพยักหน้าทั้งน้ำตาครับเราจะผ่านมันไปด้วยกันนับจากวันนั้นจอห์นกับแมรี่ก็พยายามปรับตัวเข้าหากันพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้นและพยายามเข้าใจกันมากขึ้น จอห์นยังคงคิดถึงโซเฟียอยู่เสมอแต่เขาก็รู้ว่าเขาได้เลือกแล้วเขาเลือกที่จะอยู่กับแมรี่ผู้หญิงที่เขารักและผูกพันมาตลอดครึ่งชีวิต แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นกับแมรี่จะดีขึ้นแต่ความทรงจำเกี่ยวกับโซเฟียก็ยังคงตามหลอกหลอนจอห์นอยู่เสมอเขาพยายามลืมเธอพยายามลบเธอออกจากความคิดแต่ก็ทำไม่ได้ ภาพของโซเฟียรอยยิ้มของเธอเสียงหัวเราะของเธอเสียงเปียโนที่เธอเล่นทุกอย่างยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำของเขาคืนหนึ่งจอห์นนอนไม่หลับเขาลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนหย่อมที่มืดมิด แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบกับพื้นหญ้าสีเขียวเขียวขีเขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยนั่งคุยกับโซเฟียที่นี่ภายใต้แสงจันทร์ที่งดงามเช่นนี้ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเพลงลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นเพลงที่โซเฟียชอบเล่นเป็นเพลงที่ทำให้เขานึกถึงเธอเสียงเพลงนั้นไพเราะอ่อนหวานและเศร้าสร้อยจอห์นเดินตามเสียงเพลงนั้นไปจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องรับแขกส่วนกลางเขาแง้มประตูเข้าไปดู และเห็นโซเฟียกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่คนเดียวภายใต้แสงไฟสลัวสลัวโซเฟียดูสวยงามและเศร้าสร้อยกว่าที่เคยผมสีบลอนด์ยาวสลวยทิ้งตัวลงเมาเคลียดวงตาสีฟ้าหม่นแสงริมฝีปากบางเฉียบเม้มแน่น นิ้วเรียวยาวพริ้วไหวไปตามคีย์บอร์ดบรรเลงบทเพลงที่แสนเศร้าจอห์นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองดูโซเฟียเล่นเปียโนเขาไม่กล้าเข้าไปหาเธอไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆเขากลัวว่าถ้าเขาเข้าไปเธอจะหายไปเหมือนกับความฝัน เขาอยากจะเก็บภาพนี้ไว้ภาพของโซเฟียที่กำลังเล่นเปียโนภาพของหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจแต่เขาก็ทำไม่ได้ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินจากไปเขาไม่อยากให้โซเฟียเห็นเขา ไม่อยากก่อให้เธอรู้ว่าเขายังคงคิดถึงเธอไม่อยากทำร้ายจิตใจเธอไปมากกว่านี้จอห์นกลับไปที่ห้องนอนเขาล้มตัวลงนอนข้างๆแมรี่กอดเธอไว้แนบแน่นเขาจูบหน้าผากของเธอและกระซิบว่าผมรักคุณนะแมรี่ฉันก็รักคุณจอห์นแมรี่ตอบกลับ แม้ว่าเธอจะยังหลับอยู่ก็ตามจอห์นรู้ดีว่าเขาได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วเขาเลือกที่จะอยู่กับแมรี่เลือกที่จะรักษาความรักและความผูกพันที่เขามีต่อเธอ แม้ว่าเขาจะยังคงคิดถึงโซเฟียอยู่เสมอแต่เขาก็รู้ว่าความรักของเขากับโซเฟียเป็นเพียงความฝันเป็นเพียงภาพลวงตาเป็นเพียงสิ่งที่ไม่สามารถเป็นจริงได้เขาได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ความหลงใหลไม่ใช่เพียงแค่ความตื่นเต้น ไม่ใช่เพียงแค่ความสุขชั่วครู่ชั่วยามแต่มันคือความผูกพันความเข้าใจความให้อภัยและการเสียสละและความรักแบบนั้นคือความรักที่เขามีต่อแมรี่ ความรักที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด สี่สิบห้า ปีความรักที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันความรักที่มั่นคงและยั่งยืนและเขาจะไม่ยอมสูญเสียมันไปอีกเป็นครั้งที่สองจอห์นกอดแมรี่ไว้แน่นหลับตาลงและปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งอยู่ในห้วงนิทราเขาฝันเห็นโซเฟีย ฝันเห็นรอยยิ้มของเธอฝันเห็นเสียงเปียโนที่เธอเล่นแต่ในความฝันนั้นโซเฟียไม่ได้อยู่คนเดียวเธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายที่ดูอบอุ่นและใจดี ผู้ชายที่สามารถมอบความสุขให้กับเธอได้ผู้ชายที่คู่ควรกับเธอจอห์นยิ้ม ทั้งน้ำตาเขารู้สึกยินดีกับโซเฟียจริงๆเขารู้ว่าเธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดและเขาก็ดีใจที่เธอได้พบกับคนคนนั้นแล้วในความฝันนั้นจอห์นเดินเข้าไปหาโซเฟียและผู้ชายคนนั้น เขายิ้มให้กับพวกเขาและพูดว่าผมดีใจกับคุณทั้งสองคนจริงๆขอให้คุณมีความสุขมากๆนะ โซเฟียยิ้มตอบกลับมารอยยิ้มของเธอดูสดใสและมีความสุขขอบคุณค่ะจอห์นเธอกล่าวฉันก็ขอให้คุณมีความสุขเช่นกันจอห์นพยักหน้าผมมีความสุขดีครับผมมีแมรี่อยู่เคียงข้างผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจอห์นตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาทางหน้าต่างเขารู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูก เหมือนกับว่าความฝันเมื่อคืนนี้ได้ปลดปล่อยเขาจากความทุกข์ทรมานทั้งปวงเขาลุกขึ้นจากเตียงมองไปที่แมรี่ที่ยังคงหลับไหลอยู่ข้างๆเขายิ้มให้กับเธอจูบหน้าผากของเธอเบาๆและกระซิบว่า อรุณสวัสดิ์ครับที่รักแมรี่ค่อยๆลืมตาขึ้นเธอยิ้มให้กับจอห์น อรุณสวัสดิ์ค่ะจอห์นวันนี้คุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมจอห์นถามเราไปเดินเล่นในสวนกันไหมหรือไม่ก็ไปดูหนังกันแมรี่ยิ้มไปสิคะ ฉันอยากไปเดินเล่นในสวนกับคุณจอห์นกับแมรี่แต่งตัวและออกไปเดินเล่นในสวนด้วยกัน อากาศในตอนเช้าสดชื่นและเย็นสบายดอกไม้ในสวนกำลังบานสะพรั่งส่งกลิ่น หอมอบอวลไปทั่วบริเวณจอห์นกับแมรี่เดินจูงมือกันไปตามทางเดินพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตเรื่องราวความรักของงอพวกเขาเรื่องราวความสุขและความทุกข์ที่พวกเขาเคยผ่านมาด้วยกันจอห์นรู้สึกขอบคุณแมรี่ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างเขาเสมอมา ขอบคุณที่เธอให้อภัยเขาขอบคุณที่เธอรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนจอห์นก็เหลือบไปเห็นโซเฟียกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่ในศาลาเล็กๆกลางสวนโซเฟียดูสวยงามและสง่างามเหมือนเช่นเคยเธอกำลังเล่นเพลงที่จอห์นชอบเพลงที่ทำให้เขานึกถึงเธอจอห์นหยุดเดินและมองดูเธอเล่นเปียโนแมรี่สังเกตเห็นอาการของจอห์นเธอจึงถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าจอห์นเปล่าครับจอห์นตอบ ผมแค่นึกถึงเรื่องเก่าๆนะคุณคิดถึงโซเฟียใช่ไหมแมรี่ถามจอห์นพยักหน้า ครับผมคิดถึงเธอฉันเข้าใจค่ะแมรี่พูดเธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษครับเธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษจอห์นพูดซ้ำแต่ผมก็เลือกแล้วผมเลือกที่จะอยู่กับคุณแมรี่ยิ้มขอบคุณนะจอห์นขอบคุณที่เลือกฉันผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณจอห์นพูดขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมเสมอมาขอบคุณที่รักผมแม้ว่าผมจะเคยทำผิดพลาดไปฉันรักคุณ จอห์นแมรี่พูดและฉันจะรักคุณตลอดไปจอห์นจูบแมรี่อย่างอ่อนโยนผมก็รักคุณแมรี่ผมรักคุณมากกว่าสิ่งใดในโลกนี้จอห์นและแมรี่เดินจากไป ทิ้งให้โซเฟียยังคงนั่งเล่นเปียโนอยู่คนเดียว ในศาลาเสียงเปียโนของเธอยังคงดังกังวานไปทั่วสวนเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะอ่อนหวานและเศร้าสร้อยเป็นเสียงเพลงที่สะท้อนถึงความรักความผูกพันและการสูญเสียเป็นเสียงเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของจอห์นและโซเฟีย ความรักที่เป็นไปไม่ได้ความรักที่จบลงด้วยความเข้าใจและการยอมรับในโชคชะตา แม้เวลาจะผ่านไปแต่ในใจของจอห์นก็ยังคงจดจำโซเฟียได้เสมอภาพของเธอยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำเสียงเปียโนของเธอยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจเขาไม่ได้รักเธอน้อยลงแต่เขาได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงเรียนรู้ที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าแมรี่เองก็เข้าใจดี เธอรู้ว่าโซเฟียเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของจอห์นเป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะไม่มีวันลืมแต่เธอก็ไม่ได้โกรธหรือเกลียดโซเฟีย เธอเข้าใจว่าความรักเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้และเธอก็ดีใจที่จอห์นได้พบกับความสุขแม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตามหลายปีผ่านไปจอห์นกับแมรี่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขายังคงรักและดูแลกันเหมือนเช่นเคยแม้ว่าความชราจะมาเยือน แต่ความรักของพวกเขาก็ยังคงมั่นคงและยั่งยืน พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ความหลงใหล ไม่ใช่เพียงแค่ความตื่นเต้น ไม่ใช่เพียงแค่ความสุขชั่วครู่ชั่วยามแต่มันคือความผูกพัน ความเข้าใจความให้อภัย และการเสียสละ และความรักแบบนั้น คือความรักที่พวกเขามีให้กันความรักที่อยู่เคียงข้างพวกเขามาตลอด ความรักที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันความรักที่มั่นคงและยั่งยืน และพวกเขาจะไม่มีวันยอมสูญเสียมันไปอีกเป็นครั้งที่สอง จอห์นกับแมรี่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันดูแลกันและกันอย่างดีในยามชรา จนกระทั่งวันหนึ่งแมรี่ก็จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราจอห์นเสียใจมากกับการจากไปของแมรี่แต่เขาก็เข้มแข็งพอที่จะผ่าน ช่วงเวลาอันยากลำบากนั้นไปได้เขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยการรำลึกถึงความทรงจำดีๆที่มีร่วมกับแมรี่ และระลึกถึงโซเฟียผู้หญิงอีกคนที่เขาเคยรักสุดหัวใจ แม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว แต่ความรักที่เขามีต่อพวกเธอก็ยังคงอยู่ในใจของเขาตลอดไปจอห์นจากไปอย่างสงบในอีกหลายปีต่อมาเขาได้ไปอยู่กับแมรี่และโซเฟียในอีกโลกหนึ่งโลกที่ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความเศร้าโศกมีแต่ความรักและความสุขตลอดกาลเรื่องราวความรักของจอห์นแมรี่และโซเฟียก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ผู้สูงอายุในร่มไม้เนอร์ซิ่งโฮมเป็นเรื่องราวความรักที่เป็นไปไม่ได้ ความรักที่จบลงด้วยความเข้าใจและการยอมรับในโชคชะตาเป็นเรื่องราวความรักที่สอนให้รู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่และสวยงามแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะทิ้งไว้ซึ่งความทรงจำที่งดงามและความสุขที่ยั่งยืนตลอดไปจอห์นใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแต่ก็ไม่ได้เศร้าโศกหรือทุกข์ทรมานเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ไปกับการทำสิ่งที่เขารัก นั่นคือการอ่านหนังสือและเขียนบทกวีบางครั้งเขาก็ไปนั่งเล่นที่สวนหย่อมมองดูผู้คนผ่านไปมาและนึกถึงเรื่องราวความรักของเขากับแมรี่และโซเฟียเขาเขียนบทกวีเกี่ยวกับความรักความผูกพันความเข้าใจและการจากลาเขาเขียนถึงแมรี่ผู้หญิงที่เขารักและอยู่เคียงข้างเขามาตลอดทั้งชีวิตเขาเขียนถึงโซเฟียผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง เขาเขียนถึงความรักที่สวยงามแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นความรักที่ทำให้เขารู้สึกขอบคุณที่ครั้งหนึ่งงอเคยได้สัมผัสมันบทกวีของจอห์นถูกรวบรวมและตีพิมพ์เป็นหนังสือเล่มเล็กๆชื่อว่าเสียงกระซิบจากหัวใจหนังสือเล่มนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้สูงอายุในร่มไม้เนอร์ซิ่งโฮมหลายคนบอกว่าบทกวีของจอห์นทำให้พวกเขานึกถึงความรักในอดีตของตัวเอง ทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นและมีความหวังจอห์นกลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงในชุมชนเล็กๆแห่งนี้เขามักจะถูกเชิญไปอ่านบทกวีในงานต่างๆของร่มไม้ เนอร์ซิ่งโฮมอยู่เสมอเสียงของเขาแม้จะสั่นเครือไปตามวัยแต่ก็เปี่ยมไปด้วยพลังและอารมณ์ความรู้สึกทุกครั้งที่เขาอ่านบทกวีผู้คนต่างก็ตั้งใจฟังบางคนถึงกับน้ำตาไหลออกมาจอห์นรู้สึกมีความสุขที่ได้แบ่งปันเรื่องราวความรักของเขาให้กับผู้อื่น เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ได้ไร้ค่าแม้ว่าเขาจะแก่ชราและอยู่ตัวคนเดียวแต่เขาก็ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ผ่านบทกวีที่เขาเขียนวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดเขาก็ได้ยินเสียงเพลงลอยอมาจากห้องรับแขกส่วนกลางมันเป็นเพลงที่โซเฟียเคยเล่นเป็นเพลงที่ทำให้เขานึกถึงเธอจอห์นจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้ยินเพลงนี้คือตอนที่เขายืนอยู่หน้าห้องรับแขกส่วนกลาง และมองดูโซเฟียเล่นเปียโนอยู่คนเดียวภายใต้แสงไฟสลัวๆเขารู้สึกคิดถึงโซเฟียอย่างจับใจเขาอยากรู้ว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม และมีความสุขดีหรือเปล่าจอห์นตัดสินใจเดินไปที่ห้องรับแขกส่วนกลางเขาแง้มประตูเข้าไปดูและเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่เธอไม่ใช่โซเฟียแต่เธอมีบางอย่างที่คล้ายกับโซเฟียมากเธอมีผมสีบลอนด์ยาวสลวยดวงตาสีฟ้าสดใสและรอยยิ้มที่อ่อนหวาน นิ้วเรียวยาวของเธอพริ้วไหวไปตามคีย์บอร์ดบรรเลงบทเพลงที่ไพเราะจอห์นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองดูเธอเล่นเปียโนเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีตเขารู้สึกเหมือนได้พบกับโซเฟียอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นเล่นเปียโนจบเธอก็หันมาเห็นจอห์นยืนอยู่เธอส่งยิ้มให้เขารอยยิ้มของเธอดูอบอุ่นและจริงใจเหมือนกับรอยยิ้มของโซเฟียไม่มีผิดสวัสดีค่ะเธอเอ่ยทักทายคุณชอบเพลงที่ฉันเล่นไหมคะ ครับผมชอบมากจอห์นตอบคุณเล่นเปียโนเพราะมากเลยขอบคุณค่ะหญิงสาวตอบฉันชื่อลิลลี่ค่ะผมชื่อจอห์นครับยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะคุณจอห์นลิลลี่พูดคุณมานั่งฟังฉันเล่นเปียโนบ่อยๆหรือคะไม่บ่อยหรอกครับจอห์นตอบแต่ผมชอบฟังเพลงที่คุณเล่นมันทำให้ผมนึกถึงใครบางคนใครเหรอคะลิลลี่ถามเพื่อนเก่าคนหนึ่งนะครับจอห์นตอบ เธอเคยอยู่ที่นี่ เธอชอบเล่นเปียโนเหมือนกันคุณคงคิดถึงเธอมากสินะคะลิลลี่พูดครับผมคิดถึงเธอมากจอห์นตอบเธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากฉันอยากรู้จักเธอบ้างจังลิลลี่พูดฉันเชื่อว่าเธอต้องเป็นคนที่มีจิตใจดีและอ่อนโยนมากแน่ๆใช่เธอเป็นคนแบบนั้นแหละจอห์นพูดเธอเป็นคนที่มีจิตใจดีและอ่อนโยนที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมา จอห์นกับลิลลี่พูดคุยกันอีกสักพัก พวกเขาก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นลิลลี่เป็นหญิงสาวที่ร่าเริงสดใสและมองโลกในแง่ดีเธอทำให้จอห์นรู้สึกมีความสุขและกระชุ่มกระชวยทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เธอเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตอันเงียบเหงาของจอห์นทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งจอห์นมักจะมานั่งฟังลิลลี่เล่นเปียโนทุกวันบางครั้งพวกเขาก็พูดคุยกันเรื่องต่างๆบางครั้งพวกเขาก็นั่งเงียบๆปล่อยให้เสียงดนตรีเป็นสื่อกลาง ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนจอห์นรู้ดีว่าลิลลี่ไม่ใช่โซเฟียและเขาไม่ควรรู้สึกกับเธอแบบเดียวกับที่เขารู้สึกกับโซเฟียแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีกับลิลลี่เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักและมีเสน่ห์เธอทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นกับลิลลี่พัฒนาไปอย่างช้าๆแต่ก็มั่นคงพวกเขาไม่ได้รีบร้อนไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่าการได้อยู่เคียงข้างกัน ได้แบ่งปันความสุขและความทุกข์ให้แก่กันและกันสำหรับจอห์นแล้วลิลลี่เป็นเหมือนของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้าประทานมาให้เขาในบั้นปลายชีวิตเธอทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขายังมีความหมายยังมีคุณค่าและยังมีความสวยงามอยู่วันหนึ่งขณะที่จอห์นกับลิลลี่กำลังนั่งคุยกันอยู่ในสวนหย่อมจอห์นก็พูดขึ้นมาว่าลิลลี่คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ผมนึกถึงใครใครเหรอคะลิลลี่ถามโซเฟียจอห์นตอบ คุณมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับเธอมาก ทั้งรอยยิ้มท่าทางและเสียงหัวเราะลิลลี่ยิ้มฉันดีใจนะคะที่คุณคิดแบบนั้นฉันไม่เคยรู้จักโซเฟียแต่ฉันรู้สึกผูกพันกับเธออย่างบอกไม่ถูกคุณรู้เรื่องของผมกับโซเฟียแล้วใช่ไหมจอห์นถามค่ะฉันรู้ลิลลี่ตอบคุณโรสเล่าให้ฉันฟังโรสเป็นพยาบาลที่ดูแลจอห์นเธอเป็นคนที่รู้เรื่องราวความรักของจอห์นกับโซเฟียเป็นอย่างดี แล้วคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง จอห์นถาม ฉันรู้สึกเห็นใจคุณทั้งสองคนค่ะ ลิลลี่ตอบ ฉันรู้ว่ามันคงเป็นเรื่องยากสำหรับคุณทั้งคู่ที่จะต้องจากกัน ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดีเพราะฉันเองก็เคยสูญเสียคนที่รักไปเหมือนกัน คุณเคยมีคนรักเหรอ จอห์นถามด้วยความประหลาดใจ ค่ะฉันเคยมีคนรัก ลิลลี่ตอบ เขาชื่อปีเตอร์เราสองคนรักกันมาก แต่โชคไม่ดีที่เขาต้องจากไปก่อนวัยอันควร ผมเสียใจด้วยนะ จอห์นพูด ไม่เป็นไรค่ะ ลิลลี่ตอบ มันผ่านมานานแล้ว ตอนนี้ฉันทำใจได้แล้วล่ะค่ะ คุณเข้มแข็งมากนะลิลลี่ จอห์นพูด ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความจริงนะค่ะ ลิลลี่ตอบ ชีวิตคนเรามันสั้นนัก เราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณพูดถูก จอห์นเห็นด้วย เราควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด จอห์นกับลิลลี่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น พวกเขาไปเดินเล่นในสวนด้วยกันอ่านหนังสือให้กันฟังเล่นดนตรีด้วยกันและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆในชีวิต ให้แก่กันและกัน จอห์นรู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้อยู่กับลิลลี่เขารู้สึกเหมือนได้พบกับแสงสว่างในความมืดเหมือนได้พบกับโอเอซิสในทะเลทรายเหมือนได้พบกับความหวังในความสิ้นหวังลิลลี่ทำให้ชีวิตของจอห์นมีความหมาย ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคุณค่าและทำให้เขารู้สึกว่า เขายังเป็นที่ต้องการแม้ว่าจอห์นจะรักลิลลี่แต่เขาก็ไม่เคยลืมแมรี่และโซเฟียผู้หญิงสองคนที่เขารักสุดหัวใจเขายังคงเก็บรูปของพวกเธอไว้ในกระเป๋าสตางค์และมักจะหยิบมันขึ้นมาดูอยู่เสมอเขายังคงคิดถึงพวกเธอยังคงจดจำเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาได้เป็นอย่างดีเขารู้ว่าความรักที่เขามีต่อพวกเธอนั้นแตกต่างกัน ความรักที่เขามีต่อแมรี่เป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืนเป็นความรักที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความผูกพันความเข้าใจและการให้อภัยส่วนความรักที่เขามีต่อโซเฟียเป็นความรักที่ฉาบฉวยเป็นความรักที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความหลงใหลความตื่นเต้นและความปรารถนาแต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งและความรักที่เขามีต่อลิลลี่ก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นในบั้นปลายชีวิตเป็นความรักที่เรียบง่ายบริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและมีความสุขจอห์นรู้ดีว่าเขาโชคดีเหลือเกินที่ได้พบกับผู้หญิงทั้งสามคนนี้พวกเธอทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์ทำให้เขารู้จักความหมายของคำว่ารัก ทำให้เขารู้จักความสุขที่แท้จริงและทำให้เขารู้จักคุณค่าของชีวิตวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดลิลลี่ก็เดินเข้ามาหาเขาเธอยื่นซองจดหมายสีขาวให้เขาอะไรเหรอครับจอห์นถามจดหมายค่ะลิลลี่ตอบมีคนฝากมาให้คุณจอห์นรับซองจดหมายมาเปิดอ่านข้างในซองจดหมายมีรูปถ่ายหนึ่งใบเป็นรูปของโซเฟียเธอกำลังยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านหลังเล็กๆที่ดูอบอุ่น ด้านหลังของรูปถ่ายมีข้อความเขียนไว้ว่าถึงจอห์นฉันสบายดีและมีความสุขมาก ฉันแต่งงานใหม่แล้วและกำลังจะมีลูกหวังว่าคุณจะมีความสุขเช่นกันนะรักเสมอโซเฟียจอห์นน้ำตาไหลออกมาด้วยความตื้นตันใจเขารู้สึกดีใจกับโซเฟียจริงๆเขารู้ว่าเธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดและเขาก็ดีใจที่เธอได้พบกับความสุขแล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะจอห์นลิลลี่ถามด้วยความเป็นห่วงเปล่าครับจอห์นตอบ ผมแค่นึกถึงเรื่องเก่าๆน่าเกี่ยวกับโซเฟียใช่ไหมคะลิลลี่ถามจอห์นพยักหน้า ครับเกี่ยวกับโซเฟียเธอสบายดีใช่ไหมคะลิลลี่ถามครับเธอสบายดีจอห์นตอบเธอดูมีความสุขมากฉันดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะคะลิลลี่พูดฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณก็จะมีความสุขเหมือนกันผมมีความสุขอยู่แล้วครับลิลลี่จอห์นพูดผมมีคุณอยู่เคียงข้างผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ลิลลี่ยิ้มฉันก็มีความสุขที่มีคุณอยู่เคียงข้างเหมือนกันค่ะจอห์นจอห์นกับลิลลี่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาดูแลกันและกันปประคับประคองกันและกันไปจนแก่เฒ่าพวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักนั้นนอไม่มีคำว่าสายเกินไปความรักนั้นเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและความรักนั้นสามารถเยียวยาทุกสิ่งได้แม้ว่าจอห์นจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่เรื่องราวความรักของเขาก็ยังคงอยู่ มันกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ผู้สูงอายุในร่มไม้เนอร์ซิ่งโฮมเป็นเรื่องราวความรักที่สอนให้รู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่และสวยงามแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะทิ้งไว้ซึ่งความทรงจำที่งดงามและความสุขที่ยั่งยืนตลอดไปและนี่คือเรื่องราวความรักของจอห์นชายชราผู้ได้สัมผัสกับความรักที่หลากหลาย ความรักที่มั่นคงและยั่งยืนกับแมรี่ความรักที่ฉาบฉวยแต่แสนหวานกับโซเฟียและความรักที่เรียบง่ายบริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไขกับลิลลี่ความรักที่ทำให้เขารู้สึกขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยได้เกิดมาบนโลกใบนี้ความรักที่ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ช่างงดงามและคุ้มค่าเหลือเกิน